เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง 7 HD ละครรีรันช่วงเช้า ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะตอนแรก ได้เรตติ้งไป 1.3 รีรันบ่าย มธุรสโลกัน ได้เรตติ้งไป 2.7 ละครเย็น ฟ้าหินดินทราย ได้ไป 3.3 ปิดท้ายช่อง 7 ละครหลังข่าว ตุ๊กตา ได้เรตติ้งไป 4.0 ช่อง 3 ละครรีรันเช้า เพลิงฉิมพลี ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 1.7 และช่วงที่ 2 2.3 รีรันบ่าย ฟากฟ้าคีรีดาว ได้เรตติ้ง 1.1 ละครรีรันช่วงเย็น พบรัก ได้เรตติ้ง 2.5 ละครเย็น สะใภ้เจ้าสัว ได้เรตติ้ง 6.3 ปิดท้ายที่ละครหลังข่าว สองเสน่หา ได้เรตติ้งไป 1.9 ช่องวัน 31 ละครรีรันช่วงเช้า บัลลังก์เมฆ ได้เรตติ้งไป 0.5 0.5 และ 0.5 ละครรีรันช่วงบ่าย สัญญาแค้นแสนรัก ได้เรตติ้ง 0.2 0.2 และ 0.3 ละครเย็น ผู้ใหญ่สันต์กำนันศรี เรตติ้ง 4.4 และละครหลังข่าว กระเช้าสีดา เรตติ้ง 5.5 ช่อง 8 เรือนร่มงิ้ว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 0.9 และช่วงที่ 2 1.0 และช่อง GMM 25 แต้มรัก ได้เรตติ้ง 0.1